ครับ สวัสดีครับ ผมก๋วยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันศุกร์ที่ 18 เมษายน ปี 2568 วันนี้ที่ผมจะมาคุยกับแฟนๆพระเครื่องก็คือเรื่องของ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปพูดถึงเหรียญหลวงปู่ไข่ ผมเชิญชวนท่านมาเที่ยวเว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดานะครับ นี่คือศูนย์พระรัชดานะครับ เราดูในเว็บไซต์นะครับ นี่คือศูนย์พระรัชดา นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นทันสมัยที่สุด แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นคนมีคนมาดูมากที่สุดนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเราในนี้เราจะมีสาระมีทุกๆอย่างที่อยู่ในนี้ วันหนึ่งคุณดูไม่หมด ถ้าคุณจะดูทุกรายละเอียดนะครับ ผมจะให้ท่านชมว่าเข้ามาในเว็บไซต์นี้ เราก็จะมีเรื่องของการเช็คพระด้วยเครื่องวิทยาศาสตร์นะครับ ว่าพระแท้หรือไม่แท้ นี่คือใบเซอร์ที่ออกจาก ศูนย์พระรัชดานะฮะครับ ในกรณีเป็นพระแท้แล้วเราจะมีออกมานะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู นั้นนะครับ ถ้าคุณถอยหลังไปในนี้ รัชดาทำไปกี่คลิปก็จะมีหมดเลยอยู่ในนี้ คุณไล่เอาในนี้นะครับ แล้วส่วนที่ลงมาทั้งหมดนี้ก็คือหมวดหมู่ที่เราต้องการจะดู นะครับ เช่นยกตัวอย่าง เรานี่เข้ามาใช่ไหมก็จะเห็นทั้งหมด ศูนย์พระรัชดานี้เราใช้ทันสมัยที่สุด อย่างเช่นว่าเราจะดูเหรียญ อย่างนี้นะครับ25 ศตวรรษนะครับ เรา ดูข้างหลังต้องการดูข้างหลัง คุณเคาะทีเดียวเท่านั้น สามารถที่จะดูได้ใหญ่แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วข้างหลังก็จะเป็น เนี่ยก็จะเป็นข้างหลัง นะครับ ก็จะดูได้ มากมายนะครับ ทีนี้ เราจะมาดูอันนี้ เดี๋ยวผมขออันนี้นะครับ นี่ฮะ นี่คือส่วนของประวัติที่ในการดูนะครับ เมื่อวานนี้ มีคนเข้ามาชม 1,383 ท่าน วันนี้ถึงเที่ยงคืนเราจะสรุปยอด แต่ณตอนนี้มี 800 คนแล้ว นะครับ แล้วคนที่เข้ามาชมทั้งหมดนะครับ 1,261,742 1,261,742 รวมแล้วที่ติดตามผมทั้งหมดมีเข้ามา 1,650,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นตัวเลขที่โมโหลานนะครับ เพราะฉะนั้น แฟนๆพระเครื่องว่างก็เข้ามาชมนะครับ ในศูนย์พระรัชดานะครับ นี่คือปู่ไข่ลงยาสีม่วงนะครับ แล้วทีนี้ก็ท่านก็ชมเข้ามาดูตามนี้นะครับ นี่คือเว็บนี้นะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงปู่ไข่ ก็คือเหรียญทั้งหมดที่โชว์อยู่นี่คือหลวงปู่ไข่นะครับ เป็นหลวงปู่ไข่ทั้งหมดนะครับ ทองคำทั้งหมดนะครับ เซียนกำมะลอของสมาคมอุปโลกแล้วก็กำมะลอนี้ รวมทั้งเซียนข้างบนนะครับความรู้ไม่มีอุปโลกเอาคุณดูจากในสังคมทุกวันนี้ มีการใช้วิทยาศาสตร์แล้วก็ไปทั้งหาหลักฐานทาง ของหน่วยงานของราชการออกมายืนยัน นะครับเพราะฉะนั้น ผมเคยพูดตลอดเวลา ว่า ข้างบนเนี่ย บนสมาคมกำมะลอเนี่ย รวมกับทั้งเซียน กำมะลอทั้งหลายเนี่ย สร้างอุปโลกนิยาย แล้วก็หลอกพวกเศรษฐีหน้าโง่ บางคนแทนที่จะตื่นแต่ยังไม่ตื่นนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้มี เท่าที่ดูในนี้ ถ้าเอาพระไปคืนคุณต้องได้เงินคืน 100% นะครับที่ซื้อจากพวกเซียนกำมะลอข้างบนนะครับพวกอุปโลกทั้งหลาย นะครับ ถ้าหากว่า เขาไม่จ่ายคืนคุณแจ้งความได้เลยนะครับ ถ้าท่านไม่มีทนายปรึกษาที่ศูนย์พระรัชดาได้นะครับผมมีทนายทั้ง 2-3 ท่านไว้ให้เป็นที่ปรึกษา นะครับแล้วก็ที่ผมจะพูดถึงหลวงปู่ไข่ เซียนกำมะลอนี่เอาเหรียญพ.ศ. 2515 ซึ่งเป็นของใหม่ 2515 แล้วไปทำให้เก่ากว่านั้นแล้วเสร็จแล้วก็ไปหลอกขายพวกเศรษฐีหน้าโง่ นะครับ หลวงปู่ไข่ปี 2473 นะครับ สมัยนี้ถึงเวลานี้คือ 95 ปีใน 95 ปีที่แล้วยังไม่สามารถที่จะทำห่วงในตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าทำก็ต้องเป็นห่วงเชื่อม นะครับเพราะฉะนั้น ที่เขาเอามาโชว์นั่นน่ะคือ เอา 2515 มาปะปนนี่ผมมีเหรียญ ต้นกำเนิดนะครับ ท่านชมนะครับผมแกะออกมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านได้ผมต้องเอามือจับไว้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันหล่นเพราะผมแกะแผ่นหลังออกมาแล้ว คือผมจะเอา นี่ฮะแผ่นหลังที่เขาเรียกเป็นจิวเวลรี่แล้วปิดหลังนะครับ ส่องให้ชัดๆหน่อย นะครับนี่คือเหรียญแท้ๆ ของต้น ยังไม่มีเชื่อมห่วงนะครับ อันนี้ผมได้จาก โยมอุปถากคู่หนึ่งนะครับทั้งสามีภรรยาได้คนละเหรียญ เขาแฟนเขาต้องการเลี่ยมแบบ สวยแบบผู้หญิงสไตล์ผู้หญิงนะครับนี่คือเลี่ยมแบบสไตล์ผู้หญิงนะครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เชื่อมห่วงเพราะว่าถ้าเชื่อมห่วงแล้วมันจะไม่สวยเช่นเดียวกับ เหรียญนี้นะครับ มีห่วงกับไม่มีห่วงมันจะยืดยาวออกไป นะครับเพราะฉะนั้นผมแกะออกมาให้ท่านชมนะครับ ถ้าถอดกรอบจิวเวลรี่ออกก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับไม่มีห่วงนะครับนี่คือเดิมๆก่อนที่จะห่วงเชื่อมนะครับ แล้วข้างหลังต้องมีรอยจานทุกองค์นะครับไม่ใช่มีจานมั่งไม่มีจานไม่ใช่ครับต้องมีจานทุกองค์ นะครับผมโชว์อยู่ตรงนี้5องค์ องค์ไหนก็ได้นะครับเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าเห็นหลังจาน เอาที่ชัดให้เห็นเหรอ นี่ครับผมโชว์หลังนะครับ ชัดไหม นะครับนี่คือองค์แรกนะครับหน้าเป็นนี่คือทองคำนะครับ เหรียญที่สอง นะครับ ชัดไหม แล้วก็ข้างหลังมีรอยจานเช่นกัน เห็นป่ะ นะครับ เหรียญที่สาม เป็นลงยาสีแดง นะครับ เป็นห่วงเชื่อมทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมมียัน นะครับนี่คือยันนะครับ องค์ที่สี่นะครับองค์ที่สามองค์ที่สี่ แล้วมาองค์ที่ห้าเป็นสีน้ำเงิน นะครับ หลวงปู่ไข่ แล้วก็ ดู นะ ถ้าใครบอกว่าเก๊คุณหามาให้ผม ผมซื้อน้ำหนักทองให้เพิ่มเท่าตัว นะครับถ้าใครบอกเก๊คุณทำมาขายผมเลยนะครับช่างได้เท่าไหร่ช่างได้บาทหนึ่งผมซื้อคุณ2 บาททำได้2 บาทผมซื้อคุณ4 บาท ให้ทวีคุณเพราะนั้นไอ้เซียนกำมะลอที่หลอกขายพวกเศรษฐีหน้าโง่ก็ไปเล่านิยายเล่ามาทำ สมัยนั้น ไม่มีปัญญาที่จะทำแล้วห่วงในตัวไม่มีนะครับมาเช้านี้ผม โทรไปปรึกษา ที่ โรงปั๊มเหรียญ โรงงานที่ ฝั่งธนนะครับ คือ โรงงานจิรชาซึ่งเมื่อ หลายปีที่แล้วผมเคยออกคลิปแล้วก็ไป ให้สัมภาษณ์เจ้าของโรงงานพูดถึงเหรียญต่างๆว่าแม่พิมพ์ มีตัดซ้ายตัดขวาตัดที่ตัดพ่อตัดแม่มาในที่เด็กมอจอมอุปโลกเนี่ยไอ้บอใบไม้เนี่ยสร้างอุปโลกต้มตุ๋นเขา ความรู้แม่งเท่าขังอึ่งแต่แม่งอุปโลกแล้วก็ พยายาม ทำ โปรโมท แม่งเท่านู้นเท่านี้อย่างโน้นอย่างนี้แม่งขี้โม้ทั้งนั้นเหมือนกับที่เขาพูดอ่ะ ใครมีเหมือนผม ที่เซียนกำมะลอเนี่ยนะเด็กอุปโลกเนี่ยบอใบไม้เนี่ย มันพูดบอกว่าใครมีเหรียญ10 ล้าน20 ล้านอย่างนี้มาขายผม มึงจะเขาจะเอาที่ไหนมาขายมึงเพราะมึงทำของมึงเองทำปลอมของมึงขึ้นมา แล้วจะไปหาที่ไหนมาขายมึง นี่มึงหลอกเขาแล้วก็เอาเรื่องของความไม่จริง ไปให้เขา อย่าลืมนะครับตอนนี้เขาให้รางวัลแล้วใครฟังตรงนี้ที่ว่าเล่านิยายแบบนี้ สามารถไปแจ้งความได้เพราะเขามีหนังสือทางราชการยืนยันว่าทำยังไงทำยังไงนะครับ มีให้ เพราะฉะนั้น คุณที่ซื้อของจากพวกสมาคมกำมะลอนี้กับพวกเซียนเข่งซวยพวกหานี่คุณไปคืนเขาซะแล้วไม่ต้องโดนลดด้วยนะ ไม่ต้องลด 30% หรือ 20% ไม่ต้องคืนเต็ม นะครับถ้าแม่แจ้งความ เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน เงินเกินจาก5 ล้าน มีคนร้องเรียนมากกว่า10 คนเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะครับถึงขั้นยึดทรัพย์ เพราะนั้นชี้กฎหมายให้คุณรู้ฟังละคุณต้องได้คืนครบหมดคุณถือโอกาสตอนนี้ไปคืนเขาซะ ไม่อย่างนั้นวันหลังคุณก็จะไม่ได้คืน พวกมันเวลานี้ไม่มีตังกันนะครับเนี่ยเหรียญนะ original เดิมๆ พอเขา ปั๊มเสร็จ ก็ออกมาเป็นรูปร่างเสร็จก็ไม่มีห่วงนะครับนี่คือเดิมๆเลย ไม่มีห่วง ส่วนที่อย่างนี้คือมีห่วง แล้วไปห่วงเชื่อม นะครับแต่กี้ผม ถามทางเจ้าของโรงงานเขาบอกว่า เชื่อมไม่มีนะครับใน 2473 นั้น ยังไม่สามารถที่จะทำห่วงในตัว นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันจาก2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วก็ ผม นัดไว้กับเจ้าของโรงงานแล้ว เดี๋ยวผมจะไปให้ เจ้าของโรงงานเขาจะทำ แม่พิมพ์ปั๊ม กระบอกมาให้ดูว่ากระบอกจะเป็นยังไง แล้วก็คำที่ว่า หลวงพ่อกัน เป็นขอบกระบอก เดี๋ยวผมจะไปศึกษาแล้วผมจะไปให้โรงงานทำให้ผมดูแล้วผมจะถ่ายเป็นคลิปมานะครับแล้วอีกเรื่องอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ที่เกือบลืม นี่คือ สมาคม ส่องพระแท้เมืองสยามนะครับมีการจัดประกวดพระวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2568 ก็คือเดือนหน้าวันที่ 11 นะครับวันอาทิตย์ ที่จัดงานสถานที่ก็คือที่ห้องสแตมทอง ใน ไปรษณีย์ไทยนะครับห้องสแตมทอง นะครับวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ รางวัลถ้วยชนะเลิศโดยพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรนะครับ ก็จะมีถ้วยนะครับเพราะฉะนั้น เชิญชวนแฟนๆพระเครื่อง ไปประกวดกันนะครับ ตรงนี้ ไม่มีเหยียบตีนนะครับ แล้วผมจะพูดถึงไอ้สมาคมกำมะลอนี่ แม่งพูดถึงเรื่องปู่ทวด ตัวใหญ่ของสมาคมกำมะลอนี้ ร่วมกับเม้งหาดใหญ่ สร้างพระหลวงปู่ทวดเก๊ แล้วออกมาหลอกขายเขา ใครก่อนหน้านู้น พระทางใต้ขึ้นมา ก็ติดรางวัลกัน นะครับพอมันทำพระเก๊ตัวใหญ่บนสมาคมกำมะลอนี้หรือสมาคมเฮงซวย เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปทำพระเก๊ร่วมกับเม้งหาดใหญ่ปัจจุบันเป็นผู้วายชน แล้วก็ทำหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ออกมาเสร็จก็เขี่ยของใต้นี้ทิ้งหมดแล้วเอาพระเก๊ที่มาสร้างขึ้นมาติดรางวัลแล้วมาขาย เพราะฉะนั้นคนใต้จะไม่เล่นปู่ทวดของทางกรุงเทพ ไอเซียไอห้างสมาคมกำมะลอนี้ ก็ประกวดก็เอาพระเก๊ของมันเข้าประกวดแล้วก็ขายอาศัยงานประกวดแล้วฟอกพระ แล้วก็หลอกขาย คุณดูเลยขายออกไปโดนคืนมาก็มากมายนะครับวันนี้แท้รางวัลติดรางวัลพอส่งประกวดอีกทีแม่งเป็นเก๊ทันที คือไม่มีความมาตรฐานไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีหลักฐานและก็ไม่มีวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้างานประกวดของสมาคมกำมะลอนี้ แฟนๆพระเครื่องทั้งหลายต้องไม่ไปประกวดนะครับถ้าคุณประกวดผมถือว่าคุณนี้โง่ ถ้ามีเรื่องเงินหน่อยผมถือว่าคุณเป็นเศรษฐีหน้าโง่ ที่ไปซื้อพระข้างบนนี้ นะครับสมเด็จทุกองค์ มันไม่รู้หรอกว่าประวัติมีอะไรบ้าง นะมีมวลสารอะไร เอา 10x ส่องอะไรเห็นอะไรบ้าง นะเหมือนกับที่ผมเคยฟ้องคนหนึ่งแม่อ้างตัวว่าเป็นกรรมการตัดสินไพ่ ศาลถามคุณจบอะไรมา จบโบราณคดีมาเปล่าเขาบอกเปล่าแล้วคุณเอาอะไรมาตัดสิน เอาความรู้ที่ไหนมาตัดสินบอกฟังเขาเล่าจำเขามาศาลสั่งจำคุก18 เดือนนะครับปรับ 200,000 นะครับผมเป็นโจทย์ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ผมบอกคุณได้เลยนะครับ ตอแหลพวกนี้ฟ้องได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไว้กันนี้โดยเฉพาะ สมาคมกำมะลอนี้แฟนๆพระเครื่องอย่าซื้ออย่าเหยียบแล้วก็อย่าไปประกวดงานเขา มันไม่มีความรู้อุปโลก ไม่มีที่อะไรเลย นะแล้วก็หลอกเขา ผมนี่สงสารคนที่ถูกหลอกเพราะฉะนั้นวันนี้ก็บอกให้ฟังว่าเช่นเอาพระไปหลอกขาย40 ล้านปูไข่ซึ่งเป็นปี2515แล้วไปหลอกขาย40 ล้าน นะเพราะฉะนั้นถามว่ามีห่วงในตัวมันเก๊อยู่แล้ว โรงงานทุกหนังโรงงานยืนยันได้เลยว่าไม่มีในสมัยนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยทั้งหมดให้แฟนๆพระเครื่องดูทั้งหมดกี่นาทีละ
17
ก็ให้แฟนๆพระเครื่องรู้ถึงความจริงมั่ง อย่างสมเด็จ พวกมันซื้อจาก นครสวรรค์ กับที่โคราช มีสองเจ้าที่ทำแล้วค่อนข้างจะใกล้เคียง พวกมาแอบซื้อแล้วทำตำหนิแล้วก็รับรองกันเอง 6-7 คนไปกินเปิด ห้องร้านอาหารแล้วก็ภัตตาคารแล้วก็ไป ซุบซิบกัน เสร็จแล้วทุกคนให้ดูว่าตำหนิที่ทำมาคือยังไงยังไงแล้วก็ถ้าออกไปแล้วช่วยกันรับรอง คุณดูซิ King Power คุณวิชัย ก็โดน ซื้อของปลอมมานะครับหลายสิบล้านเพราะฉะนั้น เราเสียดายนะครับ เวลานี้วิทยาศาสตร์มันก็มีมาตั้ง5 ปีแล้ว แต่ว่า ยังมีคนที่ หลงเชื่อ ผมเคยพูดแล้วว่าแม้แต่มวลสารส่วนอะไรมันยังไม่รู้เลย ทุกอย่างมันไม่รู้แม่งฟังเขาเล่าจำเขามา ผิดเนื้อผิดพิมพ์พูดได้แค่เนี้ย ข้างในมันไม่มีอย่างอื่นแต่เวลานี้ไม่กล้าพูดผิดเนื้อผิดพิมพ์ เนื้อไม่ใช่หรืออะไรก็ว่าไปเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าเราคงจะไม่โง่ที่จะไปส่งเขาเพราะนั้นจำไว้นะครับหนึ่ง ไม่ต้องไปซื้อขายบนสมาคมกำมะลอนี้กับพวกเซียนกำมะลอนี้เวลานี้เป็นเรื่องข่าวใหญ่ถ้าคุณติดตามหนังสือ ติดตามพวกข่าวสารในโซเชียลคุณจะเห็น ได้จาก เขาไปแจ้งที่ไปร้องที่สภา แล้วสภาตรวจสอบตั้งแต่ตุลาคมจนถึงวันที่10 เมษายนที่ผ่านมา ก็ได้รับหนังสือจากสภามารายละเอียดกับเขา ผมก็ไม่ได้มีเป็นเพื่อนผมก็ไม่ใช่นะครับเพียงแต่คนรู้จักในวงการพระเครื่องเท่านั้นเองผมก็ดู ผมก็ไม่เคยให้ความคิดเห็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ใช่คนโง่ฟังแล้วน่าจะแยกแยะได้ว่าแท้ๆยังไงเก๊ๆยังไง นะครับเพราะฉะนั้น ดีที่สุดก็คืออย่าไป คุณจะไปซื้อที่อื่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่แต่ก็ ดีที่สุดคือผ่านวิทยาศาสตร์ก่อนข้อแรก ที่สองก็คืออย่าไปประกวดกับงานเฮงซวยของเขาสมาคมเฮงซวยกำมะลอเนี่ยอย่าไปประกวด นะครับเพราะเขาเอาพระที่เขาขายเก๊ออกไปแล้วเขาต้องเอาพวกนี้มาติดรางวัลไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาคืนเพราะฉะนั้นพระคุณยังไงก็ไม่ได้รางวัลเขาก็เอารางวัลนี้ทั้งหมดไปติดให้กับพระที่พวกมันขายไป เพราะฉะนั้นอย่าโง่อีกเลยนะวันนี้ผมเปิดเผยความจริงที่ความโสโครกมีการย้ายวัด อย่างวัดใหญ่ ชัยมงคล แล้วก็มีทำพระแก้ออกมา เสร็จแล้วเผาจากเชียงใหม่ก็ไปหลอกขายสมาคมกำมะลอนี้ มันเป็นสมาคม กำมะลอวกวยอะไรก็ไม่รู้ แม่งแยกก็แยกไม่ออก ก็แม่งทุกคนซื้อกันคนละหลายหลายองค์องค์ละ400,000แล้วเสร็จแล้วพอรู้ว่าเก๊ไปขายให้ในตำรวจผู้หนึ่ง เป็นหาย แล้วพอรู้ว่า ข้างนอกรู้ว่านี่เผาจากเชียงใหม่มาเพิ่งเผามากับของ500-400-500 ปีมันไม่เหมือนกัน นะก็เลยย้ายวัดมาย้ายมาที่วัดอัมพวัน เก๊ต้องเก๊ตลอดชีพไม่ใช่ย้ายวัดแล้วให้มาเป็นพระแท้แต่สมาคมกำมะลอนี้มันทำฟอกพระ ผ่านประกวดแล้วฟอกพระ นะเพราะฉะนั้นคุณอย่าดีใจว่าเอ้ยของเขาแท้ด้วยไม่ใช่อะมันเอาพระเก๊ติดรางวัล แล้วมาหลอกขายพวกคุณต่างหากเรา อย่าโง่อีกต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ก็มีเท่านี้นะครับแล้วหลังจากผมไปโรงงานตรวจเช็คมาแล้วผมจะออกคลิปมาให้ท่านชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ